สวัสดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องดำ ฮอดเถียงแล้วป้าลุงเอ้ย เพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ น้องดำก็เกี่ยวแล้วไฮ่นี้ มันสิเซาเย็นก่อนแล้ว มีผู้ใหญ่ใจดี หลวงลุงเนาะ หลวงลุงที่อยู่วัด เพิ่นซื้อ น้องดำลืมซื้อป๋องปลา สงสัยป๋องปลาบ่มี น้องดำย่างเลาะเบิ่งบ่เห็น มีน้ำอัดลมสามขวด ขนมเนาะ แล้วก็มาม่า 500 เด้อ เด้อ นี่แหละเด้อ เขาเจ้าซื้อให้ 500 ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง แข็งแฮง แข็งแฮงเนาะป้าลุง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะทุกคนเอ้ย <laughs> ขี่รถตก <laughs> ขี่รถตกเขา ขี่รถตกเขา โอ้ย เอาขึ้นมา โอ้ย อยู่ดีก็สั่นลงเขา ซ่างเป็น มาขึ้นเอา มาขึ้นเอา นี่มาย่อเอามาม่านี่ขึ้นไป ย่อเอามาม่า เอาขึ้นเถียง เออ ไปขึ้นเถียงข้างพุ้น ย่างไปนี่ ถ้าพ่อน้องดำลูก น้องดำอยู่ทางนั้นเนาะ เดี๋ยวสิให้น้องอึ่งลูก มาม่า เอ้ย ขนมจักห่อ นี่เอามาว่าแม่นนี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้มาให้พ่อน้องดำกับน้องยอด เกี่ยวข้าวเมื่อยเนาะ เลยซื้อมาให้เพิ่น
ซื้อยาผมก็มี
กับยาสระผมพี่น้องเอ้ย
สองอัน
หนูว่าแล้วน้องดำลืมหยัง ลืมป๋องปลา ป๋องปลาบ่ได้ซื้อ สงสัยบ่มี
กำลังสิฮอดเถียงวัด
สอง สี่ ห้า อันนี้สองเนาะ เกี่ยวข้าวกับน้องยอดเอ้ย สองคนเนาะ อันนี้ก็เป็นหลวงลุงเนาะ หลวงลุงเพิ่นซื้อของให้น้องดำ 500 บ่ให้เกิน 500 ทุกคน แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ
ต้องแบบนี้เลยบอกเรื่อง
เพิ่นแล้วให้แล้วลืมเลย น้องดำก็เป็นไข้
แล้วแล้ว
น้องอึ่งน้องนิ่มกินบ่ได้นะแบบสิเป็นไข้
ได้แต่เม็ดเดียว
บ่ไหวบ่ไหว
มามาสาม
โอ้แม่งดาวก็ต้องเฮือนเอาเนาะ
ขนมมัน ปลา ตรงยางป่าป่า เลี้ยงป่าป่าป่ามีกองเยอะเยอะมีแต่อะไรมีแต่คน คนจะเป็น คนจะนักเลย
ไม่มีของ
คนจะนักของมันก็บ่อึดบ่อยากมี
แบตก็สิเบิดแหละ
ของบ่มีติ มีแต่ไม้นี่มันจะนักคือกัน มีแต่ไม้ไผ่ว่ามีของกินนะเอ๊ะ มีแต่ของกินอย่างเดียว แม่ไผ่บ้านนะ กับเสือกับหวยมัว ข้าวหมาก็จืด ข้าวหมาก็จืด แต่ก็มาแล้ว ที่บอก ที่บอกไปใช่ไหมโอ้ยกับบักเนาะ
น้องก็น้ำลายน้ำลาย
ไปค่อย ไปแปล ไอ้ พ่อ อีพ่อ อีบ้า
ว้าว แล้วแหละแล้วให้หนึ่งแหละ
สบายดี
มีดวงดงซื้อของให้
เออ
เป็นได้คือแหละแค่นั้นคือ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อันนี้น้องอื่นมันนี่กินบ่ได้เด้อมีแต่ให้อีพ่อกับอ้ายกิน คนกินได้กินได้
คุณหลายๆโอ้ยใจดี
500
ของมาฝาก ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
นี่ขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
สบายดีป่ะลูกหรือบ่อย่าพาเอาเลย
สบายดีป่ะลุง
มีน้ำเป๊ปซี่สองขวด
ทำสไปขวดหนึง
ขนมโอ้ย
แกกินน้ำแม่น้ำเลย หาจอกนะแม่
บ่มีการ
อาจจะทุกแล้ว
ถือของลงมา
ไปกระตุกเอา
มาแล้วลุงเอ้ย บ่มีเจาะไข่กินซัก
จอน้ำ
กระตุกน้ำเปล่าบ่ได้นี่มันนะ
โอ้ยพวกน้ำมันพวกน้ำมัน
ฉันจะสวย ประตูกิน
ว่าบ่เอากินก็ได้ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแรงนะ น้ำเย็นๆ น้ำเย็นๆไปด้วย แล้วก็มีกระทงกับมาม่านี่แหละมาม่านี่แหละประเด็น
เกี่ยวเขาก็ได้แล้วมันบ่หลายคน
ต้มยำรสต้มยำ จัมโบ้
หาลงมาเปลี่ยนกินนะแม่ นี่ โอ้ย จอกยังกวดเป่าเพื่อนได้เพิ่น กวดยังนั่นน่ะ
เปิดคือก็ห่อมาเลย ยาก็ห่อ
แล้วไปเกลือเลย
เอามาโลด
มามาใส่
ดมมาก่อน ดมมาก่อนเด้อ
มันบ่ได้มี ไม่กินอีหยังแต่อันนี้งูมันอันนี้ติ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง มาดูมาให้ก็สิได้สมมาพาควรเลยนะเลย ขอบคุณที่มาซัพพอร์ตน้องดำเลย ก็ซื้อก็ให้น้องดำ500
หวานมีน้ำดำ ขอบใจ คุณน้ำละลาย
ขออยู่ดีมีแฮง แข็งแรงแข็งแรง อันนี้เพิ่นเป็นหลวงลุงเพิ่นบวชเป็นพระ
ดีหลาย
เออ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ฝากให้500เนาะลุงซื้อเครื่องเด้อ โอเคไปลุงพอกันคลิปหน้า สบายดี
ดี